ทุกวันนี้นะครับกิจกรรมทางการตลาดที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะครับแทบไม่มีอันไหนเลยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หลักๆที่เราจะพูด MarTech คืออะไร เน้นการมาแชร์ให้เห็นแล้วเราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพมากกว่า เพราะเวลาพูดเรื่อง MarTech เรื่อง Marketing Technology เนี่ยนะครับผมคิดว่าแต่ละคนอาจจะมีความคิดหรือกรอบความคิดไม่เหมือนกัน แต่ว่าจากการที่เราได้ทำเรื่องนี้มาระยะหนึ่งแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้มา